โรงเรียนป่าตาลบ้านธิพิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ที่ 19 บ้านป่าตาล ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน มีเนื้อที่ทั้งหมด 23 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2519 มีจำนวนข้าราชการครู 24 คน ชาย 10 คน หญิง 14 คน ครูอัตราจ้าง จ้างโดยเงินงบประมาณ 2 คน เงินรายได้สถานศึกษา 6 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 1 คน มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 265 คน ชาย 111 คน หญิง 154 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายธีรศักดิ์ แก้วสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางจิราภรณ์ จันทนุปาน กิจกรรมเด่นของโรงเรียน ซึ่งถือเป็น Best Practice มีทั้งหมด 3 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านนาฏศิลป์ โรงเรียนได้เปิดชุมนุมนาฏศิลป์สำหรับนักเรียนที่มีความสนใจในด้านการฟ้อนรำมาตั้งแต่ปี 2540 โดยมีแม่ครูแกสร แซ่เหลียว เป็นผู้ฝึกสอน จนกระทั่งท่านเกษียณอายุราชการ แต่ก็ได้มาช่วยสอนอย่างต่อเนื่อง ในปี พ.ศ. 2557 ได้มีวิทยากรท้องถิ่นคือครูชาเดฮัน ซึ่งท่านได้สละเวลามาฝึกสอนโดยไม่คิดค่าจ้าง และส่งนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ไปแข่งขัน ตลอดจนหารายได้พิเศษ จนกระทั่งมีผลงานด้านนาฏศิลป์เป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ รางวัลสูงสุดที่ได้รับคือ รางวัลเหรียญทอง นาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ระดับ ม.1 ถึง ม.3 ปีการศึกษา 2557 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ระดับภาค ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 65 ที่จังหวัดแพร่ 2. ด้านกีฬา บาสเกตบอล ชุมนุมบาสเกตบอลเริ่มก่อตั้งทีมเมื่อปี พ.ศ. 2537 โดยแนวคิดของอาจารย์นาถปรียา เหรียญทอง อดีตนักกีฬาฟุตบอลหญิง เมื่อเริ่มมาสอนที่โรงเรียนนี้ในปี 2534 และเริ่มทำทีมฟุตบอล แต่ไม่ประสบความสำเร็จ และมีปัญหาข้อจำกัดเรื่องงบประมาณในการส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน จึงคิดที่จะลดข้อจำกัดดังกล่าว และได้เริ่มทำทีมบาสเกตบอลชายก่อน โดยเริ่มส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันระดับจังหวัด ในปี 2538 และมีผลงานเป็นที่ปรากฏมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ รางวัลสูงสุดคือ การได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติหลายปีติดต่อกัน 3. ด้านหนังสั้น มีจุดเริ่มต้นจากในปีการศึกษา 2554 นักเรียนกลุ่มหนึ่งได้มีโอกาสเข้ารับการอบรมการทำหนังสั้น ซึ่งจัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมเป็นเวลา 12 วัน ทำให้ได้แนวคิดในการจัดทำหนังสั้น จึงได้ใช้ความรู้จากการเรียนการสอน ทั้งการเขียนบทหนังสั้น การแสดงบทบาทสมมุติ การตัดต่อภาพ การแทรกเสียงต่างๆ มาพัฒนางานหนังสั้นอย่างต่อเนื่อง จากรุ่นสู่รุ่น จนปัจจุบันชุมนุมหนังสั้นมีผลงานหนังสั้นมากกว่า 10 เรื่อง รางวัลที่โดดเด่นคือ ชนะเลิศระดับจังหวัดหลายรายการ รองชนะเลิศระดับภาค และรางวัลสูงสุดที่ได้รับคือ รางวัลชมเชยลำดับที่ 1 การประกวดหนังสั้นส่งเสริมคุณธรรมระดับประเทศ ปัจจุบันชุมนุมหนังสั้นและการแสดงยังคงเปิดรับสมัครนักเรียนที่สนใจในการถ่ายภาพ การเขียนบท และการแสดง โดยมีครู Paritporn Uppanan เป็นครูที่ปรึกษา รายการประเมินในด้านต่างๆ ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้มีการปรับหลักสูตรสถานศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ด้านการจัดการเรียนการสอน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มีการใช้เครื่องมือในการวัดผลประเมินผล การใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ มีแหล่งเรียนรู้อย่างเพียงพอ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มีการทำงานวิจัยในชั้นเรียน จัดระบบประกันคุณภาพภายในส่งผลให้โรงเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาโอเน็ตอยู่ใน 10 ลำดับแรกของสพม 35 มาอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมตามนโยบายที่โรงเรียนเข้าร่วมได้แก่ 1. ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น 4 ด้านได้แก่ Head กิจกรรมพัฒนาสมอง Heart กิจกรรมพัฒนาจิตใจ Hand กิจกรรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติทักษะชีวิต และ Health กิจกรรมพัฒนาสุขภาพ 2. การจัดการศึกษาสู่ประชาคมอาเซียน โดยได้แทรกเนื้อหาสาระในการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระ จัดกิจกรรมในวันอาเซียนศึกษาทุกปี เช่น การตอบปัญหา การวาดภาพ การแต่งคำขวัญ และการแสดงละคร เป็นต้น 3. การจัดการเรียนรู้วิชาหน้าที่พลเมือง สอนให้นักเรียนรู้จักหน้าที่ของพลเมืองที่ดี และนำไปสู่การปฏิบัติจริง อาทิเช่น การทำความสะอาดโซนทุกวัน การสร้างฝายชะลอน้ำ การปลูกป่า การรณรงค์ในวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น 4. การจัดการเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21 โดยเน้นที่องค์ความรู้ ทักษะ ความเชี่ยวชาญ และสมรรถนะที่เกิดกับตัวผู้เรียน เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในสังคมแห่งความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ทันสมัย โดยใช้เทคโนโลยี สื่อการเรียนการสอนต่างๆ ให้นักเรียนสามารถติดตามและค้นคว้าได้ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน 5. ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ มีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับค่านิยม ได้แก่ การร่วมประเพณีในวันสำคัญ การเปิดชุมนุมนาฏศิลป์ การทำบุญตักบาตร การจัดกิจกรรมวันพ่อ วันแม่ เป็นต้น 6. การจัดกิจกรรมแนะแนว โดยมีครูที่รับผิดชอบงานแนะแนวหนึ่งท่าน และให้ครูที่ปรึกษาเป็นครูแนะแนวแก่นักเรียน เพื่อจะได้ติดตามดูแลอย่างทั่วถึง ด้านที่ 2 การบริหารงบประมาณ โรงเรียนได้มีการบริหารงบประมาณที่ถูกต้องเหมาะสม ติดตามควบคุมการใช้งบประมาณ มีการจัดซื้อจัดจ้างด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทำบัญชีวัสดุ การเงินเป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในการบริหาร มีวิสัยทัศน์ และมีความเป็นประชาธิปไตย มีคุณธรรม โครงสร้างการบริหารงานมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรอย่างชัดเจน มีการสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างเหมาะสม วินัยและการรักษาวินัยของข้าราชการครู มีมาตรการในการป้องกันการกระทำผิดวินัยของบุคลากร และให้บุคลากรทุกคนจัดทำ ID Plan เข้าร่วมโครงการ TEPE ออนไลน์ และได้นำผลการพัฒนาของครูมาพิจารณาความดีความชอบ ด้านที่ 4 การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีพื้นฐานที่ครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติราชการประจำปี สอดคล้องกับเป้าหมายและนโยบาย มีอาคารสถานที่อย่างเพียงพอ มั่นคงแข็งแรง เหมาะสมในการทำกิจกรรม ด้านการบริหารกิจกรรมนักเรียน มีการดำเนินกิจกรรมประจำวัน มีงานอบรมนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการป้องกันการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา มีการจัดระบบการควบคุมภายใน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนด้วยดีเสมอมา โรงเรียนป่าตาลบ้านธิพิทยาพร้อมที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งผลให้เกิดคุณภาพของผู้เรียนตามที่ทุกฝ่ายมุ่งหวังอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป สวัสดีค่ะ